สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วที่ช่องเบิร์ดเก๋งสวยนะครับพี่ๆครับวันนี้เบิร์ดมีตัว Vios หนึ่งจุดห้า อี เข้าใหม่มาอีกหนึ่งคันนะครับผมเครื่อง พันห้าร้อย คันนี้ใครกำลังตามหาอยู่รีบเลยนะครับผมโฉมป้ายแดงเริ่มผลิตไปแล้วนะคันนี้นะ มาครับคันนี้เป็น Vios หนึ่งจุดห้า อี ปีสิบแปด เลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น นิดๆเท่านั้นครับผมไมล์น้อยนะปีสิบแปดนะครับผมแล้วราคานะครับผมอยู่แค่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับออกห้างก็ หกแสน กว่านะครับวันนี้ขายเกือบครึ่งราคาเลย สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท มาครับเดี๋ยวมารับชมกันว่า Vios คันนี้นะครับผมฟังก์ชันและสเปคเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวมารับชมกันเลยนะครับผม อ่าเริ่มจากกระจังหน้าก่อนเลยนะกระจังหน้าตัวนี้ครับผมเป็นตัว V นะครับผมเห็นไหมครับเป็นเส้นนะตัดลงมาอย่างนี้ครับผมเป็นรูปตัว V นะครับสีดำเงาสภาพนะครับดำเงาสวยๆเลยนะครับผมโลโก้ไม่เก่านะครับผมไม่มีคราบขี้กงขี้เกลือเลยนะดูได้นี่ อ่าโลโก้สวยใหม่นะครับผมเหลี่ยมสันกันชนต่างๆก็อยู่ในสภาพที่สวยเดิมนะครับผมตัวนี้ มาดูเลนไฟหน้าบ้างครับเลนไฟหน้าสวยๆใสๆแบบนี้เลยนะครับผมเป็นไฟฮาโลเจนครับผมไม่มีคราบเหลืองนะตัวนี้นี่ไฟใสๆใหม่ๆนะสภาพใหม่จริงนะตัวนี้ อ่านี่ครับมีไฟตัดหมอกมาให้แล้วนะครับผมคู่หน้าเป็นฮาโลเจนนะครับผมสวยๆเลย แผงกันชนหน้าครับผมเป็นสีดำเงานะครับผมอ่าเป็นพลาสติกช่องลมตัวนี้ก็ไม่มีรอยหักเลยนะไม่มีซีดด้วยนี่ดำๆแบบนี้เลยนะ เราถ่ายให้ดูกันกลางแดดจ่าๆนะว่าคันนี้สภาพใหม่เลยนี่ อ่าไฟหน้าครับผมฝั่งขวานะเลนไฟครับผมไม่มีคราบเหลืองครับผมตัวนี้สวยๆใหม่ๆนะไฟฮาโลเจนคู่หน้าเลยนะครับถ่ายให้ดูกันชัดๆจ่าๆนะ มั่นใจได้ครับรถที่เอามาให้พี่ๆรับชมเป็นรถที่คัดเกรด เอ มาแล้วครับผมอ่าไฟตัดหมอกสภาพสวยสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะครับตัวนี้ที่ช่องเขาทำมานะครับผมถ้าเป็นตัวท็อปนะครับจะเป็นมีไฟส่องสว่างกลางวันด้วยนะครับแต่ว่าตัวนี้เป็นตัว E นะครับผมเป็นรองท็อปนะครับจะไม่มีไฟส่องสว่างกลางวันนะไฟหน้ายังไม่ใช่โปรเจคเตอร์ด้วยตัวนี้นะครับ อ่าแต่ได้เครื่อง พันห้าร้อย ครับผมคันนี้นะขับขี่สนุกแน่นอนครับผม พันห้าร้อย ซีซีนี่ครับผมตะเข็บตัวกันชนหน้าครับผมแนบชิดติดสนิทไม่มีเพเยอไม่มีขยับเลยดูได้ครับผมสวยจริง ล้อแม็กอัลลอยเดิมแท้โรงงานนะครับขนาดสิบห้ายางปียี่สิบเอ็ดนะครับผมดอกแน่นๆครับผมพอได้ขับพอได้วิ่งแน่นอนนะตัวนี้นี่ นะตัวนี้เป็นหน้าดิสนะครับหลังดำนะ ด้านใต้ครับผมช่วงล่างโช้คเดิมๆสปริงเดิมๆมีแต้มสีโรงงานอยู่ตรงสปริงด้วยครับไม่มีข้าวน้ำมันน้ำมันเยิ้มเลยนะครับผมตัวนี้นะ มาแบบไหนขาแบบนั้นครับผมนี่สภาพป้ายแดงจริงๆครับผมหมุดหมดทุกอย่างนะครับผมยึดครบหมดทุกจุดนะฮะนี่ ให้ดูนะ รถเราเน้นบอดี้เดิมครับผมสวยนะคันนี้สามารถตัดสินใจผ่านช่องทาง YouTube เลยได้นะครับผมอ่าดูจนจบก่อนนะครับผมแต่ถ้ารีบโทรได้เลยนะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า แปด สาม สี่ แปด สี่ ศูนย์ นะครับผมเดี๋ยวเบิร์ดให้คำปรึกษานะเรื่องไฟแนนซ์นะ ออกรถได้ออกรถง่ายทุกอาชีพครับผมมีบริการไฟแนนซ์นัดเซ็นถึงบ้านเลยทั่วประเทศนะครับผมไม่สะดวกมารับรถเดี๋ยวเอารถไปส่งให้นะครับผมเรามีบริการรถสไลด์ด้วยนะครับผม นี่ กระจกมองข้างครับผมเป็นสีขาวสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมไฟเลี้ยวเรียบร้อยแล้วครับผมสภาพสวยเลยนะนี่ดูเห็นไหมครับ เห็นไหมดู body รถเขานะสีขาวสวยๆเลยนะไม่มีแผลเลยนะตัวนี้ไม่มีรอยขีดข่วนเลย ติดฟิล์มให้แล้วรอบคันนะครับผมคิ้วรีดน้ำขอบยางตรงกระจกครับผมดำสนิทไม่มีซีดเลยนี่ดูได้นะครับผม เจ้าของคันเดิมไม่ค่อยได้จอดตากแดดแน่นอนคันนี้นะครับผม นี่เสากลางไม่มีซีดเห็นไหมครับกระจกแท้เดิมโรงงานแน่นอนครับผมนี่มีสัญลักษณ์ Toyota Auto Alarm อยู่ด้วยนะครับผม มาครับมารับชมภายในกันนะครับผมคันนี้คุ้มนะ Vios หนึ่งจุดห้า อี นะครับผมเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย นะในราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เบาะผ้าครับลายนี้แท้เดิมโรงงานแน่นอนครับผม Vios นะสภาพป้ายแดงเลยนะภายในนี่เดินด้ายสีดำนะครับตะเข็บไม่มีแตกไม่มีปริ นะพนักพิงเบาะเขาจะเป็นลวดลายเส้นๆสีส้มแบบนี้นะครับผมสภาพสวยใหม่เลยนี่ให้ดูเบาะนะ ไม่มีรอยขาดเลยนะครับผมปีกบงปีกเบาะนะครับสภาพใหม่หมดนี่เห็นไหมครับ ออกแดดกันชัดๆเลย มาดูเบาะฝั่งคนขับบ้างนะครับผม ด้ายตะเข็บเดินแนบชิดติดสนิทนะครับผมพนักพิงเบาะสวยๆนะครับผมสภาพใหม่ๆนะ อาจจะมีรอยเลอะคราบแป้งบ้างนะผมเท่าที่ดูมานะนี่เห็นไหมครับ อ่าโอเคครับผมสภาพสวยเลยมาครับเดี๋ยวพามารับชมรายละเอียดรถภายในต่อเลยนะครับขออนุญาตสตาร์ทเครื่องนะครับ นี่สตาร์ทเครื่องก่อน อ่าดูเลขไมล์นะ เลขไมล์ครับผมมาที่ผมไม่มีกลับไม่มีกอแน่นอนครับผมกับเลขไมล์หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยเจ็ดสิบแปดนะครับผมสวยเลยนะนี่หน้าปัดนะ standard เดิมๆหน้าจอครับผมเสียบนะครับต่อ ยู เอส บี เสียบเพลงได้ครับผมเล่น เอฟ เอ็ม ได้ปกติใส่แผ่น ซี ดี ได้นะครับตัวนี้ ช่องลมแอร์ครับครับผมสภาพใหม่ๆครับผมแอร์เย็นเจี๊ยบนะอ่าเย็นเฉียบเลยนะครับ นี่มีที่วางแก้วน้ำด้วยแก้วกาแฟกาแฟนะครับผม แอร์เป็นแอร์ Android นะครับผมเลือกได้นะครับปรับอุณหภูมิปรับลำดงลำดับได้หมดนะครับผม หัวเกียร์ครับผมใหม่ๆนะครับผมนี่นะเป็นหนังนะครับผมสีดำนะมีรอยเดินด้ายด้วยนะฐานเป็นตัวโครเมียมนะสแตนเลสอ่าไม่ใช่ครับเป็นเป็นโครเมียมนะตัวนี้นะ เป็นก้านโครเมียม ฐานเกียร์ครับผมสภาพสวยๆใหม่ๆเลยครับผมเป็น piano black นะตัวนี้ อ่าเป็น piano black ครับผมเบรกมือนะครับผมนี่ไม่มีขาเลยนะครับหนังที่หุ้มเบรกมือไว้สภาพใหม่ๆ แกะเก็บของน้อยๆครับผมพอได้เก็บพอได้ใช้นะแกะนี้นะ อ่ะดูคอนโซลบ้างครับผมนี่ คอนโซลตัวนี้นะครับสีออกออก rose gold นะตัวนี้ นี่ดูนะออก rose gold นะคอนโซลคอนโซลนี่ลวดลายของเขานะ คอนโซลดำๆใหม่ๆนะครับผมไม่มีคราบสกอตเทปไม่มีคราบขาตั้งกล้องแต่อย่างใดนะครับผม สวยๆนะดูได้ อ่า โอเค ขออนุญาตดับเครื่องนะครับ กระจกนะครับผมปรับพับเก็บไฟฟ้าหมดแล้วนะครับ ปรับตำแหน่งตำแหน่งก็เป็นไฟฟ้าแล้วเช่นกันนะครับผมตัวนี้นะ สภาพสวยๆเลยนะ แผงประตูข้างนะครับผม คอนโซลเดินได้สีดำสวยๆนะครับวัสดุสีดำต่างๆไม่ซีดเลยนะ กระจกไฟฟ้าสีบานออโต้เฉพาะบานหน้านะ แผงประตูข้างสี rose gold นี่ สวยเลยครับ มาขออนุญาตพาชมโครงสร้างนิดนึงนะครับผมตัวนี้ขออนุญาตนะฮะ อ่าให้ดูโครงสร้างนะครับ เห็นไหมครับเม็ดอาร์คนะครับผมเรียงกลมคมสวยแบบนี้นะครับผมดูได้นะอ่าโอเค ครับ ขออนุญาตนะครับผม เก็บสักครู่นะ อ่ะโอเค เดี๋ยวค่อยเก็บนะตัวนี้นะ อ่าดูสีเสาหลังเก๋งนะครับผม สีสวยๆนะ หัวน็อตสวยๆครับผมดูได้เลยนะ นี่รถเรานะ รับประกันได้โครงสร้างเดิมแน่นอนครับผมหัวน็อตสวยๆสติกเกอร์นะครับผมแรงดันยางลมยางทุกอย่างอยู่ครบเลยนะครับ นี่ มาดูเบาะหลังกันบ้างครับผม เบาะหลังนะครับผมก็เป็นเบาะผ้าเหมือนกันนะครับผมสภาพใหม่ๆแบบนี้เลยนะ ได้ตะเข็บทุกอย่างไม่มีแตกไม่มีปริเลยนี่พนักพิงเบาะสวยๆสภาพเบาะใหม่นะตัวนี้เบาะผ้านะครับผมข้อเสียคืออมฝุ่นนะ ข้อดีคือจะไม่ไม่ร้อนเหมือนเบาะหนังนะครับ ถ้าจอดตากแดดไว้นะ เก๊ะกลางข้างล่างข้างหลังมีที่วางแก้วด้วยนะครับผมผ้ายางติดครบนะครับ มีครบนะผ้ายางแท้โรงงานหน้าสองหลังสองนะครับสภาพสวยใหม่ครับคันนี้นะกับเจ้า Vios หนึ่งจุดห้า อี คันนี้ราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ มารับชมท้ายรถกันบ้างครับผมตัวนี้นะ สัญลักษณ์ครับผมตัว E ติดครบนะครับ ไฟท้ายนะครับ ตัวนี้เป็น Vios โมเดลสุดท้ายแล้วนะครับผมก่อนจะเลิกผลิตนะ ไม่มีแล้วนะ Vios ใครกำลังตามหาอยู่นะคันนี้เป็นเครื่อง พันห้าร้อย ครับผมใช้งานสะดวกสบายแน่นอนนะครับผมบอดี้กำลังดีเลยคันนี้นะครับ ออกต่างจังหวัดขึ้นเหนือลงใต้ได้หมดครับผม นี่ไฟท้ายครับผมเหลี่ยมคมสันสวยๆไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะเขาจะมีตัวโครเมียมตัดตรงนี้ด้วยนะตรงไฟท้ายนะครับผม อ่าโอเคครับขออนุญาตเปิดท้ายรถนะ ท้ายรถต้องไปเปิดข้างหน้านะครับขอประทานโทษนะอ่ะโอเค เปิดฝากระโปรงหน้ารอไว้ด้วย อ่าเปิดท้ายรถนะครับเปิดฝากระโปรงหน้า มาครับดูท้ายรถกันนะ ท้ายรถนะครับเป็นท้ายรถกว้างๆแบบนี้เลยครับผมดูได้นะนี่ สภาพใหม่ครับผมตัวนี้ท้ายกว้างนะแล้วอ่าที่เก็บของเขาจะแบ่งสัมภาระชัดเจนนะครับผมหน้าหน้ารถกลางรถหลังรถนะนี่เอาไว้เก็บของเลยนะ หมุดหมดนะครับผมอยู่ยึดครบทุกตัวครับผมสภาพเดิมแน่นอนดูท้ายนะ นี่เม็ดองเม็ดอาร์คนะครับผมอยู่ครบ ขออนุญาตเปิดให้ดูยางอะไหล่ด้านใต้นะครับ ยางอะไหล่อยู่ครบนะครับผมตัวนี้นะนี่ นี่เห็นไหมครับท้ายเดิมแน่นอนเห็นซีลนะครับ ซีลสวยๆไม่มีโดนท้ายแน่นอนครับเพราะว่าเราจะถ่ายรถให้ดูทุกจุดเลยนะครับผมตัวนี้นะครับเรารับประกันแน่นอนว่ารถที่เรามาให้พี่รับชมคือคือโครงสร้างเดิมนะครับพี่ๆมือสองคลัตช์เกรดเอนะครับ อ่ะเป็นไงบ้างครับผมคันนี้มีเซ็นเซอร์ถอยหลังด้วยนะครับผมสองจุดเห็นไหมครับ สวยๆเลยนะ มาให้ดู body นะครับผมฝั่งนี้นะอ่ะให้ดูสีนะสีขาวเห็นไหมครับ สวยนะ body สีขาวสีเสมอเลยนี่เห็นไหมครับเป็นขาวโทนสว่างนะ super white ตัวนี้ นะครับมาดูล้อหลังบ้าง ล้อหลังสวยๆนี่ สีเป็นสีเทาเข้มๆนะครับผมตัวนี้เป็นล้อแม็กเดิมแท้โรงงานนะจะเป็นลายนี้เลยนะหน้าเบรกดิสหลังเป็นดำนะครับผม นี่สีด้านๆแบบนี้นะครับผมด้านใต้ โช้คเชิร์กเดิมแน่นอนไม่มีคราบน้ำมันน้ำมันรั่วแน่นอนครับผมใหม่ครับคันนี้ใหม่เลยนะ เปิด ประตูมานะครับ นี่จะเปิดมามุมไหนก็ดูใหม่นะครับผมจะมีคราบนิดนึงนะตรงกลางเบาะนะครับอ่ะเดี๋ยวลองทำความสะอาดให้อีกทีนะครับผมก่อนส่งมอบไม่ต้องเป็นกังวลนะครับผมนี่ เราเน้นโครงสร้างเห็นไหมครับเบาะใหม่นะตะคงตะเข็บเดินครบหมด อืมไม่รู้จะตำหนิอะไรนะคันนี้เพราะว่ารถมันใหม่อยู่แล้วนะติดฟิล์มเป็นยี่ห้อ สาม เอ็ม ด้วยเห็นไหมครับ นี่ฟิล์ม สาม เอ็ม นะตัวนี้อ่าโอเคแผงประตูข้างนะครับสภาพใหม่ๆนี่ ครับ ข้างหลังก็มีลำโพงนะครับผมนี่ลำโพงสี่จุดนะ มีที่ปุ่มล็อกดงล็อกเด็กครบหมดแล้วนะครับผม ใส่ลักกระจกแท้ครับผม อ่ะมาดูฝั่งนี้ใกล้ๆกันบ้างนะครับผม แผงคอนโซลข้างประตูฝั่งคนนั่งนะครับผมสภาพใหม่ดูคอนโซลครับผมดำๆเลยนะ เนี่ยเขามีตัวแผงตัวนี้ครับเป็นสี rose gold นะตัว หนึ่งจุดห้า อี สวยเลยตัวนี้ ผ้ายางครบนะครับผมเบาะเป็นเบาะ manual ทั้งคู่ ดูพื้นประตูทางขึ้นนะนี่สวยๆเลยนะ อ่ะโอเคขออนุญาตนะครับผมพาชมสีเสาหลังเก๋ง เป็นไงครับไม่มีร่องรอยการเคาะทำสีแน่นอนครับผมดูได้นะ สวยนะครับผมตัวนี้นะไล่ลงมาไล่ลงมาจะเห็นตัวแผ่นเพจติดครบเลยนะแผ่นเพจก็จะเป็นรถปีสิบแปดนะครับมีเดือนมีปีบอกมีเลขถังโมเดลรถต่างๆติดครบนะครับผม ดูหัวน็อตนะ สวยนะครับคันนี้นะในราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ใครตามหาอยู่ Vios นะครับผมโทรหาเบิร์ดได้เลยครับ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า แปด สาม สี่ แปด สี่ ศูนย์ คันนี้ราคาไม่แพงนะผมว่าถ้าสภาพนี้นะ อ่ะมารับชมห้องเครื่องกันต่อเลยนะครับขออนุญาตนะฮะ โอเคขออนุญาตครับ อ่าโอเคครับ เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับผมเป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ แล้วนะครับผมตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ตัวล่าสุดของ Vios นะโฉมนี้เป็นโฉมปีสิบแปดนะเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย แน่นอนครับไม่กินน้ำมันนะตัวนี้ อ่ะให้ดูหัวน็อตก่อนนะ หัวน็อตฝากระโปรงไม่มีถอดแกะทำสีครับไม่ว่าจะเป็นน็อตล่างน็อตบนเห็นไหมครับเขาจะมีตัวเม็ดองเม็ดอาร์ทุกอย่างครบหมดเลยนี่เราเน้นโครงสร้างเดิมแน่นอนครับเห็นไหมครับ สติกเกอร์มอกอยู่ครบนะครับ ตรงเบ้าโช้คนะเม็ดองเม็ดอาร์กลมๆนะสวยๆเลย นี่น็อตไม่มีรอยถอดเลยดูได้นะครับผมคานเดิมแน่นอนครับผมดูหม้อน้ำนะคานเดิม สภาพเครื่องแห้งๆครับผมตัวนี้นะไม่มีคราบน้ำมันน้ำมันเยิ้มแน่นอนครับผมเครื่องใหม่ครับปีสิบแปดนะซื้อไปใช้งานต่อได้ยาวๆครับผมแค่เติมน้ำมันขับอย่างเดียวนะ Vios นี่เติมน้ำมันเติมถังขับเหนื่อยครับกว่าจะหมดเชื่อผมนะ โอเคนี่ดูได้หัวน็อต ฝาโปรง บนฝาโปรงล่างรอยเม็ดองเม็ดอาร์ครบเลยนะครับผม เบ้าโช้คเม็ดอาร์คครบหมด ดูนะเครื่องแห้งๆนะสภาพสายฟงสายไฟทุกอย่างครับผมอยู่ครบสมบูรณ์นะครับผม คันนี้ผมบอกก่อนเลยเครื่องใหม่นะและได้ฝาโปรงแท้เดิมโรงงานด้วยนะตัวนี้ สติกเกอร์ฉลองฉลากคำเตือนติดครบนะครับผมตัวนี้ฝากระโปรงแท้นะครับผมแผงกันความร้อนอยู่ในสภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมยังใช้งานต่อได้อยู่นะครับอ่ะ นี่ฝาโปรงแท้เดิมโตโยต้าก็จะมีโลโก้โตโยต้าปั๊มอยู่นะครับ เป็นไงบ้างครับผมกับเจ้า Toyota หนึ่งจุด ห้า อี คันนี้นะครับพี่ๆคนไหนสนใจนะครับผมโทรหรือไลน์มาหาเบิร์ดได้เลยนะครับผมที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า แปด สาม สี่ แปด สี่ ศูนย์ นะครับผมเบิร์ดมีบริการไฟแนนซ์นะครับนัดเซ็นทั่วประเทศครับผมอ่าอยู่จังหวัดไหนก็ซื้อกับเบิร์ดได้นะครับผมถ้าไม่สะดวกมารับรถเบิร์ดมีบริการไฟแนนซ์อ่าขอประทานโทษครับมีบริการรถสไลด์ไปส่งให้ถึงบ้านเลยนะครับ แต่ถ้าต้องการมารับรถเองครับผมมาหาเบิร์ดได้ครับผมที่สนุ๊กคาร์ตรงข้ามบิ๊กซีร่มเกล้าครับเบิร์ดอยู่ตรงข้ามอ่าบิ๊กซีร่มเกล้านะครับผมอยู่ติดถนนใหญ่ร่มเกล้าย่านมีนบุรีกรุงเทพมหานครนะโฉมนี้ผมบอกก่อนเลยครับเป็นรถที่น่าใช้มากแล้วราคาไม่แพงด้วยนะครับผมแค่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทได้ Vios หนึ่งจุด ห้า จี อ่ะของ หนึ่งจุด ห้า อี ขอประทานโทษครับปีสิบแปดไมล์แสนหมื่นนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้เบิร์ตต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพี่ฝาก Vios คันนี้ไปด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปชมรถเก๋งสวยๆอีกในคลิปถัดไปนะครับสำหรับวันนี้เบิร์ตต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ